สระแก้วมีความหลากหลายทางสัญชาติ ทริปนี้ก็เลยพากินนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ร้านอาหารเวียดนามหรือที่ไหนกันแน่เนี่ย คือยังก็เป็นแบบพิพิธภัณฑ์ อากาศดีมากเลยค่ะ มันเหมือนเรานั่งสัมผัสกับแม่น้ำลำคลองเลย อร่อยอะขออีกคำนึงนะ สวยจัง เรามาตอนที่ค้างคาวออกมาพอดีเลยสายเล็กๆ มีเสน่ห์มากๆเลย การที่เราได้นั่งมองธรรมชาติเคลื่อนไหว ไฮ เราอยู่กันที่ร้านอาหารเวียดนามยายเต็มจังหวัดสระแก้วค่ะ แล้วเราก็อยู่กับ นกแก้วมาคอ ที่นี่เป็นร้านอาหารเวียดนาม คือน็อตโตบอกไปแล้วว่าถ้าพูดถึงเรื่องของสระแก้วเนี่ย คนก็จะนึกถึงแบบอรัญญประเทศอะไรแบบนั้น ซึ่งหนึ่งในความขึ้นชื่อเขาบอกว่าอาหารเขาก็มีความหลากหลายทางสัญชาติเหมือนกัน ทริปนี้ของเราจังหวัดสระแก้วก็เลยพากินนิดนึงว่าจะมีความแบบเวียดนาม อีสานฝรั่งอะไรก็ว่ากันไป ที่นี่นี่สุดยอดจุดเช็คอินลูกค้าด้วยความห่วงใยจากร้านยายเต็ม ล้างมือ แอลกอฮอล์ตรวจวัดไข้ อันนี้นะคะ NewNormal แล้วก็มีชัดเจนตรงนี้คือเช็คอินไทยชนะนะคะ ตรงนี้ก็คือตัวเราสูงไม่ถึงจุดนี้ อ๋อ นี่ สามสิบหกจุดศูนย์ นี่อย่างเท่เลยอะเอาหัวมงเข้าไปปึ้ง เช็คนี่ และในสิ่งอื่นใดสิ่งนั้นเนี่ย ระดับซูเปอร์ฮีโร่ของโลกเนี่ยนะคะ การ์ดเขาไม่มีตกครับ พี่ซูเปอร์แมนของเรานะฮะ จุดนี้ นี่สุดยอดจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น โดเรมอน โดเรมี่ ก็ว่ากันไปตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ที่ร้านอาหารเวียดนามหรือที่ไหนกันแน่เนี่ย แอบงง คือยังก็เป็นแบบพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างนึง เป็นแบบนั้นเลย ข้าวของสิ่งมีค่าต่างๆ มีความแบบวินเทจ นึกว่าอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ บางอย่างไม่ได้หาดูได้ง่ายๆนะ จะบอกให้ไม่คิดว่ามากินอาหารเวียดนามแล้วจะเจอสิ่งนี้ อลังการมากดูเอลวิส เพรสลีย์ จุดนี้ก็คือเห็นไหมเป็นของสะสม Converse ต่างๆ เยอะแยะมากมายดู รถเก่าทั้งมอเตอร์ไซค์รถความยิ่งใหญ่จุดนี้ หกแสนห้าหมื่น คันนั้นนะอะไรกันเนี่ย รถแบทแมนข้างบน ล้านสองจ้ะ บรรดาคลังนาฬิกา เครื่องดนตรีกระทะลามไหอลังการมันเยอะมากค่ะ ที่เห็นเนี่ย ร้านอาหารเวียดนามค่ะ ร้านโปร่งโล่งสบาย ก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อประจำจังหวัด เชิดหน้าชูตาจังหวัดนะ เพราะตรงนี้ก็อยู่ใจกลางจังหวัดสระแก้วเลยเหมือนกัน คือเดินไปตรงไหนก็รู้สึกมุมนั้นก็ดีมุมนี้ก็ดีอยากถ่ายรูปทุกมุมเลย อาจจะแบบชอบถ่ายรูปด้วยไง อาหารเนี่ยเขาจะเด็ดยังไงเนี่ยนะ เราไม่รู้แต่ที่แน่ๆเราอยากได้รูป แล้วเดี๋ยวเรื่องกิน กินพร้อมๆกัน คือจังหวัดสระแก้วค่ะเขาก็โด่งดังในเรื่องของอาหาร
มันเริ่มจะถูก ถ้าอยากจะกินแล้วรสชาติก็รู้
อร่อย
อร่อยใช่ไหมฮะ
มาก
นี่คนดูยังไม่รู้เลยว่าเมนูอะไร
เอายังไม่ได้แนะนำเหรอ
ยังเลย
ร้านยายเต็มเนี่ยเป็นอาหารเวียดนามเขาก็มีเซ็ตจัมโบ้เซ็ตใหญ่บางคนอาจจะจำชื่อแบบอะไรดีนะไอ้นั่นแม่ไอ้นี่เอ๊เอาเซ็ตอาหารเวียดนามเขาจะจัดมาทุกเมนูที่ควรค่ากับการต้องกินเมื่อกี้คือแหนมเนืองต่อมาเมนูหมั่นหมูเบกตงป่าต้อหมูโบเป้
มั่วตั้งแต่เมนูแรกกล้าบอก
ตัวนี้ที่ตักอยู่คือจ๋าหย่อคือปอเปี๊ยะทอดในแบบเวียดนาม ย่อยกวงย่อยกวงคืออย่างนี้ เฮ้ยนี่อร่อยมากเลยอ่ะ อืมกวงมากชอบมากเลยอ่ะรสชาติดีคุณภาพเยี่ยมบรรยากาศเจ๋งนี่คืออะไรพี่อนัท
เขาเรียก ก้าจ๋า
กาจ๋า ทอดมันส่วนอันนี้
บ้านหอย
บันหอยมะมือเส้นหมี่แล้วก็หมูสิ่งนี้อ่าอันนี้คือบันแซวบันแซวก็คือขนมเบื้องยวนประมาณนั้นทั้งมหากาพย์บานตะไทยเวียดนามสิ่งนี้เนี่ยเซตอาหารเวียดนามจัมโบ้ของเรามาเซตนี้เลยถ้าใครสั่งเซตนี้จะได้แอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อโควิดกลับไปเลยค่ะแต่ถึงแม้ว่าถ้าไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อทั้งเซตแล้วกลับไปทุกโต๊ะจะมีแอลกอฮอล์ที่ตั้งไว้เลยแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงมาตรการโควิดของเขาเขามีมาตรการครบถ้วนกระบวนความมากเรื่องกินเราต้องพูดอะไรมากไหมเราจะบอกว่ามันอร่อยมากจังหวัดสระแก้วนะคะก็จะมีความหลากหลายในวัฒนธรรมมากๆมียวนกัมพูชามีหลายๆสัญชาติเดินทางมาแล้วก็ได้ลิ้มรสชาติของความหลากหลายทางอาหารที่จังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าเรามาเที่ยวอะไรกันเนาะเช็คอินเท่ๆคุ้มค่าตื่นเมืองรองภาคตะวันออกของเรา บอกแล้วว่าวันนี้เราเนี่ยก็มากันด้วยหลายสัญชาติพอควรกับจังหวัดสระแก้วกับเรื่องราวของการกินนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะกินกันเนี่ยเรามีวิวสวยๆนี่ให้ดูนี่นี่ดู อากาศดีมากเลยค่ะดีมากๆนั่งใต้ต้นไผ่ใหญ่ๆ พอเดินมาเราก็จะเจอกับสิ่งนี้ feeling แบบลงไปนั่งนี่อย่างนี้ไม่คิดว่าสิ่งที่มาเจอคือเราจะเจอความแบบต้นไม้ใหญ่ลำคลองที่ใหญ่มันเหมือนเรานั่งสัมผัสกับแม่น้ำลำคลองเลยอะใกล้ธรรมชาติมากใครที่มาที่นี่ White Tail ก็เป็นอีกหนึ่งร้านก็จะเป็นแบบ feeling ที่จะบอกว่าอันนี้จะเป็นสไตล์แบบตำถาดแซ่บอีสานอาหารไทยเด็ดดีเลยเราจะได้เห็นวิวแบบนี้แล้วคนสระแก้วก็น่ารักพี่มดแดงเจ้าของร้านบอกว่าลูกค้าทั่วไปถ้ากินแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกแบบมันไม่โอเคมาตรฐานไม่ได้คืนเลยทำให้ใหม่เลยอาหารไม่แพงแถมบรรยากาศไม่คิดตังค์ด้วย เมนูหน้าตาดีมาก คือแบบน่ากินมาก ทีนี้มาเรื่องของรสชาติอาหารตำถาดเนี้ยเป็นเมนูที่พี่มดแดงเจ้าของ ใครๆมาก็สั่ง อือหือเผ็ดแซ่บดีมากเลยอะทีนี้มาที่เมนูยำของเรากันบ้างที่ไม่เป็นสองรองใครเนี่ย ยำเขาไม่เป็นรองใครจริงๆอร่อยอะขออีกคำนึงนะ อืมอร่อยมาก อันนี้คือปลาทอดสามรสนะคะ มาดูกันว่าสามรสจริงหรือเปล่านะ ปลากรอบสามรสเลยอะหวานเปรี้ยวเค็มครบ อันนี้เป็นต้มยำทะเลที่คนที่มากินก็จะบอกว่ารสชาติของเราไม่เหมือนใครเลยนะ อื้อหือนัวมากเลยอะการันตีความอาหารไทยของที่นี่นะ เราให้เต็มสิบเลยตำถาดก็อร่อยค่ะ ปลาสามรสก็อร่อย ยำอร่อยมาก ต้มยำก็ดี ขออนุญาตชอบหมดเลย จริงๆ โปรเฟลเที่ยวตามรอยก็ตามนี้ ใครอยากรู้ว่าโปรเฟลเที่ยวตามรอยใช้ยังไงก็ add ไลน์ก่อน นะคะ ไม่ใช่แค่นี้ พอเข้าไปแล้วคูปองท่องเที่ยวตามรอยจะเยอะมากบอกไปก่อนเลย เดี๋ยวเราจะไปกินกันต่อกับความหลากหลายทางด้านการกินที่จังหวัดสระแก้วเนาะ กินที่นี่แล้วเดี๋ยวอีกที่ต่อไปจะเป็นแบบอารมณ์ประมาณไหนแล้วจะเจอกับอะไรบ้าง กินกันให้มัน เต็มที่กันจัดเต็มไปเลย ไปก่อน กินก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
นี่คุณไอ
<laughs>
ซ์ค้างคาวกำลังจะออกมาแล้ว
ใช่ค่ะเป็นสายเลย
แล้วปกติร้านปิดกี่โมงอะคะ
ปกติร้านปิดหกโมงค่ะหกโมงครึ่งค่ะ
โอเค งั้นเราก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่จะได้ดูค้างคาวที่นี่ได้
ใช่ใช่ค่ะเวลานี้เลย
ใช่ไหมคะ โอเค ขอบุกไปดูค้างคาวนิดนึงนะคะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ สวยจังที่นี่ ก็จะมีเป็นแบบซุ้มต่างๆนะคะ คือนั่งตรงนี้ได้ โอ้น่ารักอะ สิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้นี่เนาะ มีกังหันอัญณาคาเฟ่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย แต่ว่าเราชอบกระท่อมนี้มากสุดๆท่อมนี้ เยี่ยมยอดไปเลย ปกติเนี่ยถ้าจะมาดูค้างคาวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงเย็น แล้วต่อมามันคือมาถึงปุ๊บเขาออกมาเลยค่ะ ถ้าเอาโชว์ๆก็มาสักห้าโมงเฉียดชิวมาก เรามาตอนที่ค้างคาวออกมาพอดีเลยค่ะแล้วตอนเห็นเริ่มเห็นแบบสายเล็กๆพอดีแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะ การที่เราได้นั่งมองธรรมชาติเคลื่อนไหวอะค่ะ คือค้างคาวเขามาทุกวันทุกคนนี่แหละ จะอยู่ดูค้างคาวหรือเปล่า ได้รูปเยอะเลย บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ก็คือรอเมนูที่นี่ เดี๋ยวมีเครื่องดื่มอะไรต่างๆ สิ่งด้วยนะ เมืองรองใช่ไหมคะ ยังมีอีกหลายๆจังหวัดทั่วประเทศไทยนะ ที่ที่ มีความสวยงามที่ซ่อนอยู่ แล้วเราก็ไม่เคยได้ออกมาเดินทางเนาะอย่างจังหวัดสระแก้วอย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่ก็นึกไปถึงแบบอรัญญประเทศแล้วตัวเชื่อว่าถ้าใครได้ดูคุ้มค่าตื่นของเราเนี่ยน่าจะแบบเป็นหนึ่งในจังหวัดที่แบบต้องมา อาจจะนึกว่าเป็น feeling คาเฟ่อย่างเดียวไม่ใช่เท่านั้นค่ะ อาหารเด็ดมาก นี่เรามีตำผลไม้ อืมเราก็มีผัดไทย อืมผัดไทยคือ feeling สามรสเลยที่แบบไม่ต้องปรุงเลยข้าวหมูย่างน้ำตก อือหือเราเข้าใจว่า feeling แบบคาเฟ่อะบรรยากาศดีวิวสวยแบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่าอาหารอร่อยมาก ที่นี่เป็นหนึ่งสถานที่ที่เหมาะทุกเพศทุกวัยครอบครัวเด็กอะไรได้หมดเลย อร่อย นี่เมนูน้ำมาแล้วค่ะ อาหารอร่อยมากแอปเปิล
แอปเปิลมะนาวแตงโม
แอปเปิลมะนาว และแตงโม และตำ
ตำ
ข้าวโพดอื้อหือข้าวโพดนี่เหมือนมาจากไร่เลย เฮ้ย อร่อยหมดเลยทุกอย่างเลยอะคือที่เนี่ยเรามามันจะเป็น feel แบบยำยำตำตำทานง่ายๆ แซ่บๆเขาจัดจ้านคือดีหมดเลยค่ะ คือชอบ อันนี้น้ำแอปเปิล ตัวจริงอะคือรู้สึกว่าแบบจริงใจมากเลยอะ ของเขาดีจริง อันนี้แตงโม อืมพอก่อนดีมาก ต้องยอมรับว่าจังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้มา พูดจากใจจริงเลยอะไม่ใช่แค่แบบบรรยากาศดี ในความเป็นเขาอันนาตรงเนี้ยคือดีจริงๆอะค่ะ ประทับใจมากๆ ควรจะมาถึงตั้งแต่แบบก่อนห้าโมงอะไรอย่างนั้น ใช้เวลาอยู่กับมันได้ยาวๆเลย แล้วพอตอนกลางคืนเราก็จะได้ยินเสียงแบบแมลงต่างๆ ลองฟังลองฟังลองฟังกันดู เดี๋ยวเราจะเงียบ แล้วโปรเฟลเที่ยวตามรอยแน่นอนเรามีจัดให้ค่ะ ทานครบใช่ไหมคะ หนึ่งพัน ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าใช้ยังไงโปรเฟลเที่ยวตามรอย add เลยค่ะ add ไลน์ Make Awake สำหรับทริปจังหวัดสระแก้วของเรา หรือที่ไหนก็ตามแต่เที่ยวแบบเราคุ้มค่าตื่นอย่าลืม เที่ยวแบบ NewNormal การไม่ตกนะ แล้วก็สำหรับใครที่รักกันอยู่แล้วขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเคยเจอกันฝากกดไลค์แฟนเพจ Make Awake แล้วก็กด See First ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครที่เป็นสายแบบ YouTube ก็ฝากกด subscribe ด้วย แล้วถ้าใครแบบชอบคอนเทนต์ไหนหรือตอนไหนเที่ยวต่อไปก็ตามแต่ นอกจากกดไลค์แล้วฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้มาคุ้มค่าตื่นกันด้วยนะคะ Love you ทุกคน คุ้มค่าตื่นค่ะ ขอ challenge แฟนๆรายการนะคะ เราจะมาเข้าคลาสเรียนภาษาไทยกัน เรื่องของวรรณยุกต์ตัดต่อได้ไหม ไม่ได้คือต้องแบบต้องยาวๆเลย หุนอุ่งตุงต้ม เดี๋ยวนะ หุงอุ่นตุนต้มนึ่ง ยายมอยขายหมี่ยายมีขายหอย ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัด หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหกอะไรวะเดี๋ยวอะไรนะหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมดเลยอะไรนะ หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดโอเคพอ